พี่อาร์ตี้ก็ถามพี่อาร์ตี้ชอบไหมพี่อาร์ตี้ไม่ได้ไปเวียงเลยนะ พี่อาร์ตี้ชอบชุดราตรีของน้องแอนมากนะคะเอ่อของแบรนด์วาเลนเตียใช่ไหมสวยมากค่ะ สวยจริงๆเธอไปดูรูปก่อน ว่ายน้ำพี่อาร์ตี้ให้โอเคไม่ได้ว้าวอะบอกตรงนะบอกตรงเลยนะ เปิดมาก็อ้าใส่กลางไดตรงอะไรเงี้ยก็โอเค ก็ เปิดมาเป็นแสกกลางไดตรงก็ เอ่อให้ให้คำว่าโอเคแล้วกันเนาะไม่ไม่ได้แบบว่าอ๋อสวยมากแอนอย่างเงี้ยมันยังไม่อย่างนั้นแต่ก็โอเคไงก็แอนก็โอเคก็ก็ทรงนี้อืมแต่ราตรีนะว้าวจริงชุดราตรีสวยมากดีใจที่เลือกชุดนี้ไปอืม ขอบคุณมากครับที่ส่งมาสิบเก้าดอลขอบคุณมากครับดีดีใจที่เลือกราตรีชุดนั้นไปแต่ว่ายน้ำให้โอเคแล้วก็เลือกเลือกใส่วันพีชใช่ไหมครับหลายคนก็ใส่เป็นสอง สองอันก็คือว่ายน้ำก็คือหลากหลายเราได้ดูกันแล้วบางคนใส่สองชิ้นจริงๆน้องแอนน่าใส่สองชิ้นเนาะสวยๆเนาะอืมก็น้องแอนก็เลือกใส่ทูเอ่อวันพีชไปก็ก็โอเคครับพี่อาร์ตี้ไม่รู้ว่าคะแนนว่ายน้ำกรรมการให้เท่าไหร่ ของพี่อาร์ตี้ให้ให้โอเค ไม่ได้ดีมากสุดแต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยเป็นที่น่าหนักใจก็เลิศอยู่ ค่ะก็เลิศเลิศอยู่เลิศอยู่ถามว่า expect มากกว่านี้ไหม expect มากกว่านี้เพราะว่าเราได้ดูซ้อมแล้วที่แบบว่าหันอะไรซ้อมใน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 ของ Muse by Metini ใช่ไหมมันจึ้งจังมากกว่านั้นคือแบบว่า ใบหน้าสีหน้าแววตาเข้าใจไหมเธอมันจะอ่ะจะอ่ะอ่ะอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม บางคนก็บอกว่าอาร์ตี้หล่อนจะเล็กนักหนาคะนี่จักรวาลนะคะไม่ใช่จริตแม่ซื้ออะไรต่างๆค่ะอืมนะก็ว่ายน้ำนี่คือว่ายน้ำนะใน part ของว่ายน้ำใช่ไหมส่วนห้องดำเราไม่รู้ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ที่ไม่รู้แต่ว่า ฟังจากที่ จะไปหาดูคลิปห้องดำนี้ที่ไหนวะแป๊บหนึ่งนะอืม ส่วนส่วนในห้องดำก็ เอ่อน้องแอนเดินออกมาที่แม่ปุ้ยไปไลฟ์ไงบอกว่าอ๋อถามน้อยมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าน้องอยากจะตอบอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่านี่มองว่ากรรมการอาจจะรู้อาจจะรู้เรื่องราวอะไรเอ่อเยอะแล้วอืม อ่ะเพลงไม่ส่งไม่เป็นไรครับเพลงเพลงไม่ส่งก็ไม่เป็นไรเราก็เดินตามจังหวะเพลงไปเบาๆไปอืม ชอบชุดว่ายน้ำเหมือนอยู่ไทยครับอืม ผมว่า เอาใหม่นะ แล้วส่วนชุดราตรีดีมากชอบชุดราตรีเดินสวยชุดราตรีสวยอืมเอาหนึ่งดูชุดราตรีก่อนอันนี้ฉันเปิดได้ไหมเนี่ยเธอมันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมไม่โดนเนาะ ชุดชุดราตรีสวยครับชุดราตรีสวยชอบชอบไปละสีสวยอะไรสวยอืม ส่วนส่วน body นี่ก็คือ body ของแอนโทเนียไงเราแต่ก็ใจมันนี่คือการแข่งขันเราก็ต้องไปเทียบกับ body คนอื่นเขาก็กายภาพก็ก็น่าจะเป็นต่ออยู่ในดูในเรื่องชุดว่ายน้ำนะพวกเธออย่าลืมนะที่โพสต์ไปแล้วที่วิเคราะห์แบบนี้อ่าวัน final น่ะ เวลาเขาเรียกเข้ารอบอ่ะ top ยี่สิบปุ๊บ อาจจะมีคุยกับพิธีกรนิดหน่อยไปไม่แน่ใจ แล้วทุกคนก็จะได้เดินชุดว่ายน้ำหมดในรอบ top ยี่สิบเหมือนปีอแมนด้า มันจะไม่มี speed เนาะไม่เหมือนไม่มันไม่มี speed หรือมีไม่แน่ใจไม่มีเนาะ ไม่มี speed ไม่มี speed แน่นอนเหมือนปีของแคททูน่าเกรจะมี speed ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่มี speed มาเสริมแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาตัดเขาตัดว่ายน้ำเพียวๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาให้ปังๆนะครับน้องแอนพี่อาร์ตี้มั่นใจว่ายังไง พรุ่งนี้มีชื่อไทยแลนด์แน่นอนค่ะ จากยี่สิบจะได้เดินชุดว่ายน้ำ แล้วจากชุดว่ายน้ำก็จะคัดเหลือสิบบวกหนึ่งบวกหนึ่งอีกหนึ่งก็คือ โหวตใช่ไหมคะ ขออภัยค่ะแอน เอ๊ะ เรื่องเรื่องเรื่องหุ่นไม่ติแล้วครับเพราะว่าหลังจากน้องแอนมงในบ้านก็ประมาณเดือนเดียว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วโอเคแล้วเรื่องหุ่นอ่ะ เพราะมันไม่ได้มีเวลาลดอะไรมากมาย แล้วก็แม่ปุ้ยก็ทำลาบให้กินอีก ผัดหมี่โคราชทำลาบอีกโถใส่น้ำปลาทิ้งตกใจมาก my god <laughs> เออ ไม่มีอะไรมากมายมากมายค่ะ top ยี่สิบเข้าไปขอสับกว่านี้หน่อย ขอสับสับอีก พี่อาร์ตี้ดูคลิปตอนที่เดินขอสับกว่านี้อีกเธอสับมั่นใจยิ้มอ้าปากออกมาเลย ยิ้มแบบช่างสว่างมาเลยเธอ fierce มาเลยค่ะเพราะว่า it's a high energy show มัน top ยี่สิบ top ยี่สิบวันจริงนะ ยิ้มฉ่างออกมาเลย เนี่ย ขอขอขออีกนิดนึง แต่ถ้าใครบอกว่าถ้าแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูหรือว่าใครบอกว่าเดินดีแล้วพอแล้วก็โอเคค่ะไม่ไม่ว่ากันอันนี้เป็นความคิดของพี่อาร์ตี้เฉยๆครับอ่า จะคิดต่างหรือว่าคิดแนวไหนก็ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ค่ะเราก็มาพูดคุยเม้ามอยเนาะเป็น community หนึ่งเล็กๆนะคะก็ โอเคแต่ว่าขออีกขออีกเธอขออีกขออีกเพราะว่ายี่สิบไปสิบ เสี่ยวนะบอกตรงจากใจนะเสี่ยวนะไม่ได้ฉลุยนะเสี่ยวนะ เสี่ยวนะ เอเชียมี เอเชียมีอินเดีย ไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ อินเดีย อินเดียกับไทยแลนด์ใครเดินจึ้งกว่ากัน อินเดียกับฟิลิปปินส์ใครเดินจึ้งกว่ากัน อินเดียกับเอ้ยไทยแลนด์กับออสเตรเลีย ออสเตรเลียนับเป็นเอเชียไหม ก็ไม่ใช่ไหมอืมเรียกความสดิ้งนางงามออกมาไม่ได้เลยเนาะ ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ก็โทษเพลงอีกแล้ว เพลง เพลงก็ง่วงจริง ทำไมคนอื่นเขาเดินสับคนอื่นโอเค ไม่ไปแล้วไปไปแล้วไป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 อ่ะไทยแลนด์ให้กำลังใจน้องแอนนะครับ ยี่สิบ วัน final เอาปังๆนะ จุกจักจุกจักจุกจักนะ อืม Puerto Rico ว้าเพราะว่ากายภาพเราไปลองเขาอะง่ายๆ คิดง่ายๆ แคทูน่าเกรย์เนี่ยแคทูน่าเกรย์เดินสู้ยายเอกชัยได้ไหมไม่ได้ แต่ชีแบบชู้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 ปุ๊บปุ๊บคือมันดูมีอะไรเยอะแยะมากมายไงเข้าใจไหมเธอ เดินมาสีสีไม่สีไม่พุ่งเลยเสียดายอะชุดว่ายน้ำอะมันจะมีสีชมพู สีเยนิการากัวก็สวย มันจะมีสีชมพูเย ยู เอส เอ เลือกชุดว่ายน้ำยังสวยเลยเนาะไม่นะจะเลือกสีที่แบบว่าจ้ำๆออกมา เอ้ยว้าฟิลิปปินส์อ่ะเดี๋ยวพี่อาร์ตี้เปิดโฟนชุดนี้สวยนะ ชุดนี้สวย two-piece แต่ทำไมแอนน้องแอนไม่ใส่อันเนี้ยสวย ชุดสีเนี้ยสวยนะสีเปรูใส่เนี่ย เยเปรูก็มาเบาไปว่ะเบาไป ไม่สมเกียรติเปรูฉันอวย